คำถามประกันสังคม Rewrite บำนาญของประกันสังคมแทบจะเลี้ยงชีพไม่ได้เลย ต่างจากบำนาญของข้าราชการมากๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จาก สมาชิกท่านหนึ่งนะครับเห็นด้วยเลยเพราะว่าบำนาญของราชการเนี่ยนะครับค่อนข้างดีกว่าเยอะแน่นอนนะครับในขณะที่บำนาญประกันสังคมเนี่ยนะครับเทียบเท่าไม่ได้แต่สุดท้ายนะครับ มีบำนาญประกันสังคม มีบำเหน็จบำนาญประกันสังคมก็ดีกว่าไม่มีนะครับไม่มีแม้มันจะไม่ได้เยอะนะครับโดยรวมผลประโยชน์อะไรต่างๆจะไม่ได้เยอะนะครับแต่การมีประกันสังคมก็ดีกว่านะครับให้มองในแง่นี้ดีกว่านะเพราะว่าเราคงจะไปมองในแง่นั้นแล้วก็ รู้สึกหดหู่ไม่ได้หรอกนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเราในฐานะคนทำงานนะครับในฐานะมนุษย์เงินเดือนที่ขับเคลื่อนสังคมขับเคลื่อนประเทศเราอะนะครับจากทั้งภาษีอะไรต่างๆที่เราทำงานและต้องเสียภาษีในรูปแบบต่างๆก็ดีนะครับแล้วก็ มีเงินที่ต้องหักเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับเพื่อ นำไปใช้ประโยชน์นะครับใน กรณีต่างๆนะครับ7กรณีที่เรา มักจะได้ยินกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยนะครับอุบัติเหตุต่างๆหรือในกรณีที่เราว่างงาน ก็ดีนะครับ รวมถึงกรณี สงเคราะห์บุตรนะครับกรณีคลอดบุตรไปจนถึงบำนาญนะครับในบั้นปลายสุดท้ายได้เป็นบำเหน็จหรือบำนาญ ก็ตามทีนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยมันมีดีกว่าไม่มีนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเราจะหวังพึ่ง 100% คงไม่ได้นะครับผมต้องบอกงี้เลยที่ผมทำซีรีส์บำนาญที่ผมทำซีรีส์เกี่ยวกับประกันสังคมแล้วก็พูดถึงบำนาญบ่อยๆเนี่ยเพื่ออยากจะย้ำเตือนว่าบางครั้งบำนาญแค่นี้มันไม่เพียงพอเพราะนั้นเราในฐานะคนทำงานมันก็ต้องมีการเก็บสะสม นะครับเงินเก็บของเราไว้บ้างนะครับเงินลงทุนเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องเตรียมตัวไว้บ้างบางส่วนของเรา นะครับส่วนประกันสังคมใช้ประกันสังคมในส่วนของบำเหน็จหรือบำนาญก็ตามทีใช้ในส่วนของการ support เราลองคิดดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราเก็บเงินไว้ประมาณหนึ่งจากการที่เราทำงานหลายสิบปีนี่แหละนะครับเก็บเงินไว้อาจจะ2ล้าน3ล้านเวลาแก่ชราไปนะครับแก่ตัวไปอายุ55อายุ60นะครับถ้าใครอายุ60ก็ได้รับเงินตัวเงินสูงอายุของทางรัฐบาลนะครับอีก600บาท นะครับแล้วก็เงินบำนาญสมมุติผมเอาบำนาญสัก กลมๆคือ 4,000 อย่างเงี้ยนะครับได้บำนาญ 4,000 เงินสูงอายุอีก600บาทนะครับเป็น 4,600 ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บสำรองประมาณหนึ่ง เวลาคุณกินใช้แก่แล้วคงไม่ได้กินใช้อะไรมากแล้วล่ะและในตอนอายุเยอะ หรือแก่แล้วเนี่ย ไม่ควรมีหนี้สินแล้วนะครับผมติ้งต่างว่าโอเคทุกคนปลดหนี้ปลดสิน หมดแล้วแล้วก็อาจจะมีบ้านเป็นของตัวเอง นะครับแล้วก็เงินเหล่านั้นใช้กินใช้สอยเพราะนั้นเมื่อกินใช้สอยเนี่ยเงิน 4,600 บาท นะครับอาจจะไม่เพียงพอหรอกแต่เรามีเงินเก็บนี่เงินที่วางแผนเอาไว้เราก็ใช้เงินเก็บนั่นแหละในการ ค่อยๆดึงเอามาใช้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับโดยมีเงินประกันสังคม เป็นบำนาญตั้งต้น ที่ได้รับต่อเดือนแล้วก็เงินเก็บของเราค่อยๆเอามากิน เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมันก็พอที่จะยังชีพดีกว่าพึ่งเงินบำนาญจากประกันสังคมหรือเงินคนแก่อย่างเดียว จริงไหมถูกไหมเพราะนั้นการวางแผนนี่แหละ มันทำให้เรา การรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยมันทำให้เราตั้งตัวได้แล้วก็วางแผนตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะนั้นใครเข้ามาดูคลิปผมเนี่ยตั้งแต่อายุที่ ไม่เยอะหรือยิ่งเป็น first jobber ยิ่งดีนะครับมันจะทำให้เรารู้เลยว่า ถ้าเราคำนวณจากสูตร ที่เราคำนวณไว้หลายๆคลิปวิดีโอเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราทำงานไปสักประมาณหนึ่งแล้วเงิน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยประมาณนี้ เราจะได้รับบำนาญนะครับในตอนเกษียณประมาณเท่าไหร่กี่บาทต่อเดือนแล้วมันเพียงพอให้เราดูแลชีวิตในบั้นปลายหรือเปล่าถ้ามันไม่เพียงพอแสดงว่าเราต้องหาเงินเพิ่มนะครับเพื่อมา support สิ่งที่หายไป นั่นคือจุดประสงค์หลักนะครับที่ผมพยายามทำเรื่องบำนาญเพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงแล้วก็หันมาถ้าเกิดยังมีเวลามากพอ ผมเชื่อว่าหันมาเก็บเงินสมทบเก็บเงิน มาสะสมเงินได้ ด้วยตัวเองคือจะพึ่งประกันสังคม 100% คงไม่ไหว นะครับประกันสังคมเรามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นพึ่ง 100% คงไม่ไหวเพราะนั้นเราเก็บเองด้วยนะครับแล้วก็มีประกันสังคมคอย support ก็จะทำให้เรานะครับมีบั้นปลายที่ดีได้ด้วย นะครับได้ด้วยตัวคุณเองนะก็ฝากกันไว้นิดหนึ่งนะครับมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับประกันสังคมได้เลยนะครับแชร์ความคิดเห็นประสบการณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่แชร์ได้ผมยินดีรับรู้รับฟังนะครับทุกท่าน ฝากกันไว้นะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ